ลงลง เอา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 เอ้ยเอ้ยเอาเอาเอ้ยเออปุกปุกเอาเอาเออเอาเอาเอา เอาเอ้ยเอ้ยเอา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  เอออีพันธุรัตน์เออเออเออ อีผีเสื้อสมุทรเออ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  ลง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  เอาเสริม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 เอาอุบาระยะระยะบาระยะบาระยะบาระยะเอาบาระยะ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 โอ้ เอ้ยเอ้ย เออ เออเออ เอออะไรมาเสริมดวงมานี่มาอย่าเพิ่งตัดนะอย่าเพิ่งตัดนะอย่าเพิ่งตัด เออ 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 เออเออเออ เออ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 เอาเอาเอา เออ เออเออเออ เออ เออเฮ้ยเฮ้ย เออหาว่าปลุกผู้หญิงไม่ขึ้นในสัตว์ปลุกผู้หญิงบ้างก็โชว์หน่อยเออเออ เออ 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 เฮ้ย เออเออเฮ้ย เออเออเออเสริมให้มึงกูเสริมให้กูเสริมให้นะอีพันธุรัตน์ยักษ์ศรีว่างเว้นเป็นไม้มาหลายปีสามีมอดมวยด้วยไข้พิษด้วยเวลามาติดตามทันนางนั้นจะสิ้นบุญสูญหายให้นอนเนื้อแต่ดำใจไม่สบายจะผันพายไปป่าพนาวันนะเอาเอาเอาเออเออเออ เออเออ อีพันธุรัตน์ เอา มาจะกล่าวบทไปนางพันธุรัตน์ยักษ์ศรีว่างเว้นเป็นไม้มาหลายปีสามีมอดมวยด้วยไข้พิษด้วยเวลามาติดตามทันนางนั้นจะสิ้นบุญสูญหายให้ร้อนเนื้อดานใจไม่สบายจะพันพายไปป่าพนาวันเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 โอ้ย มันไอสัตว์อยากให้กูเสริมนะมึงกูเสริมให้พันธุรัตน์มึง ดังดังดัง เออเออเออเล่าไหม เอาเล่าไหมสักหน่อยไหม สักหน่อยไหมเล่าหน่อย นี่แหละที่ต้องการแหลกเหล้าแหลกเหล้าเออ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  เออน้ำจัน หนึ่งจอกถือว่าคารวะกัน แม่เสียดายเราเจอกันช้าไปอีกสักแก้วหนึ่ง พอได้ถือว่าให้เกียรติกัน เออเออ เออ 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 ดีใจ เจอแล้วเจอแล้ว เออเสริมดวงแล้วปังปังเฮงเฮงรวยรวย เออ เทวยักษา ไปของแล้วนะเสริมให้หมดแล้วนะ สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยหันหน้าดูกล้องหน่อยหันหน้าดูกล้องหน่อยโอ้ยอะไรหันหน้าดูกล้องหน่อยมาเป็นไงอันนี้ผู้หญิงนะครับผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิงสักยันต์เทวยักษาที่ผมบอกในการปลุกที่นี่มันจะดูแบบ ออกแนว hardcore ประหลาดประหลาดนิดนึงนะครับผมนะของพวกนี้นะ นะใครจะมาสักก็มาสักได้นะครับยันต์เทวยักษานะครับผมนะ มาจะกล่าวบทไปนางพันธรัตน์ยักษ์ศรีนะครับผมนะว่างเว้นเป็นไม้มาหลายปีแล้วมีบทมวยหน่อยทิพย์นะ <laughs> โอเคตัด